สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีรถเก๋งนะครับผมเก๋งซีดานสี่ประตูนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla altis นะครับ ตัวนี้ได้เป็น ตัวปี สองพันสาม นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก อี นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ครับ สภาพสวยๆ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ Corolla altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับผม นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ หน้าหลังเดิมๆไม่เคยชนนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม ภาษีไม่ขาดภาษีปีหกห้านะครับ ภาษีปีหกห้านะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในกันนะครับผม ครับแผงประตูนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม ครับแผงประตูสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปด้านในนะครับ พอดีว่ามีเสียงรบกวนภายนอกนะครับผม ครับตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็มีฝั่งออโต้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นกระจกเปิดปิดล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกกระจก เปิดปิดลงนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ ครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมโตโยต้านะครับ โอเคนะครับผม พวกตามเพดานนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับผม ก็จะมีพวกรอยนะครับ เขาจะติดแบบเป็นหิ้งพระนะครับผม แต่ว่าในส่วนนี้ไม่มีรอยแตกหักรอยร้าวนะครับผม แล้วผมจะพามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน โลนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างติดปกตินะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวปี สองพันสาม นะครับผมก็จะมีให้เล่นเทปนะครับผมมีซีดีให้ด้วยนะครับผมถือว่ายังทันสมัยอยู่นะครับ ในช่วงปี สองพันสาม นะครับ มีซีดี มีไอตัวเทปให้นะครับ แล้วก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุนะครับผมประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับแอร์เป็นแบบแมนนวลนะครับผมเป็นใช้ด้วยมือนะครับผมไม่มีขึ้นดิจิตอลให้นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม อันนี้นะครับได้เป็นที่ใส่ของนะครับ ประมาณนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ที่ปรับไฟหรี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีที่สูบบุหรี่ ลูกค้าคนเก่าไม่สูบบุหรี่นะครับผม อันนี้รับประกันได้เลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับแน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีโหมดขึ้นเหมือนจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าขึ้นเขานะครับ มันจะมีขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นตัวเร่งนะครับผม ลากรอบให้เพิ่มความเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มีเบรกมือแบบธรรมดานะครับ ที่ใส่ของเก๊ะนะครับ สภาพภายในสวยเลยนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับนี่ครับตรงตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสภาพสวยงามแทบไม่มีตำหนินะครับ นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูเลยนะครับ เบาะสวยงามจริงๆครับคันนี้ นี่ครับผม เบาะสภาพสวยงามแบบ หาตำหนิไม่ได้นะครับ นี่ครับผม ใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับราคานะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงครับผมจะพามาดูภายในภายนอกตัวรถกันก่อนสภาพเป็นยังไงแล้วผมจะมาสรุปราคาว่าสมควรไหมนะครับที่จะซื้อกับราคานี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับรอลุ้นนะครับสรุปราคานะครับ ดูให้จบๆกันก่อนนะครับ เผื่อสนใจโทรมาจะได้ไม่ผิดหวังนะครับว่าผมอธิบายตรงไหนบ้างนะครับ จะได้เห็นทุกมุมนะครับผม นะครับพวกตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ เก๊ะนะครับ คู่มือมีให้นะครับผมเป็นคู่มือการใช้รถนะครับ Toyota Corolla นะครับเดิมๆนะครับผมลูกค้านะครับ มือเดียวป้ายแดงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบผมต้องขอดูเล่มอีกทีหนึ่งนะครับพอดีไม่ได้เอาเล่มมานะครับ ยังไงก็โทรสอบถามผมมาได้นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ดูนะครับ นี่ครับแผงประตูสวยงามไร้ตำหนินะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ใครที่จะซื้อไปใช้งานนะครับคุ้มนะครับผมกับไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับ ตัวนี้เบนซินนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สได้ล้อแม็กดิสเบรกคู่ด้านหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมยังไม่เปิด <laughs> ขออภัยนะครับ ห้องเครื่องยังไม่เปิดนะครับผม เอ้ยลืมบอกนะครับกระจกมองข้าง พับเก็บไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ สะดวกไหมครับผมดูครับ สะดวกจริงๆครับ นี่ครับไฟหน้านะครับผมยังโอเคเลยนะครับติดปกติทุกอย่างไม่เคยชนเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องกันสภาพเป็นยังไงนะครับ สภาพเดิมหรือเปล่าหรือว่าเคยชนนะครับวันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันครับผม ตัวนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมจะพามาดูฝากระโปรงกันก่อนนะครับ พวกตามน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับเส้นสายลากยาวนะครับอยู่ครบตัวอักษรต่างๆโลโก้นะครับเพจนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆครับผมเดิมๆนะครับแผงกันความร้อนยังมีสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ครับผม ห้องเครื่องนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คานฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมๆครับบล็อกเดิม ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ พวกตามนี้เนี่ยเดิมๆนะครับ สติกเกอร์นะครับเครื่องปรับอากาศอะไรนะครับเตือนทุกอย่างอยู่ครบไม่มีการพ่นสีแน่นอนไม่มีการชนนะครับ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเพจนะครับเป็นปีสองพันสามนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันหก นะครับผมมองยากนิดนึงมันจะลายๆนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับผมเดิมๆนะครับไม่มีชนแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนะครับ เรียบร้อยครับผมเรามาดูกันนะครับ สภาพเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มีหอมแดงมาขายนะครับจะขอรีบให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อนแล้วก็มาสรุปราคานะครับ โอ้โหตอนนั้นเขาขับฟอร์ดนะครับผม ขับฟอร์ดมาขายพวกหอมแดงนะครับ เป็นไงครับ ออกป้ายแดงนะครับ คุ้มไหมนะครับ ขับฟอร์ดมาขายนะครับ อันนี้ก็มีความความชอบส่วนบุคคลนะครับผม เมื่อกี้เขาขี่คันฟอร์ดนะครับ ป้ายแดงมาขายพวกหอมแดงนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคัน Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก อี ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้นะครับผมได้ปี สองพันสาม นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เก๋งสี่ด้านสี่ประตู สภาพสวยๆนะครับ ผมจะมาสรุปราคากันนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขอย้ำนะครับ รับเฉพาะเงินสดนะครับผมคุณลูกค้า รับเฉพาะเงินสดนะครับ พอดีว่าปีคันนี้มันต่ำนะครับ ก็ทางเรานะครับ ก็ไม่ค่อยมีไฟแนนซ์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ต้องได้เป็นแบบพวกไฟแนนซ์ท้องถิ่น พวกตาม ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ แล้วก็เป็นพวก อ่า เรียกอะไรอะ มีธนาคารที่ยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงประมาณเท่านี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบหรือว่าสนใจยังไง อยากสอบถามข้อมูลตัวรถไว้ดูก่อนก็ได้ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร โทรสอบถามมาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับ หรือว่าจะกดที่ด้านล่างก็ได้ เบอร์โทรผมมีให้ด้านล่าง ข้อมูลต่างๆ ตัวรถรายละเอียดต่างๆ มีให้คุณผู้ชมเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ สมาชิกคุณผู้ชมท่านไหนพี่น้องๆนะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ตัวรถอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นะครับ คุณสันติสุขนะครับ ผมผมชื่อสันติสุขนะครับ ถ้าชื่อเล่นเรียกเป็นไลออนก็ได้นะครับ ผมเรียกง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจโทรมาเลยนะครับ อย่าคิดช้านะครับ ผมคันนี้สภาพสวยจริงครับ ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ผมขอบคุณครับ